สวัสดีค่ะป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เหรียญ 10 บาท ปี พ.ศ. 2546เด้อพี่น้อง เหรียญ 10 บาท ปี พ.ศ. 2546 ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง ต่อไปสิบ่มีแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าสิเก็บเข้าคลังเบิด ของป้าเดือนมีบ่กี่เหรียญเอง ปี พ.ศ. 2546 2546พี่น้อง อันเหรียญ 5 บาทยังหาบ่ทันได้อยู่ แต่ว่าเหรียญ 10 บาทก็พอหาได้อยู่ นี่ของป้าเดือนก็มีจักเหรียญนี่ ได้มา 4 เหรียญ 5 เหรียญ ได้มา 4 เหรียญ 5 เหรียญนะ ปี พ.ศ. 2546 อันนี้ได้มา 4 เหรียญ 5 เหรียญ ได้มาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งคันนั้นตังทอนได้มาอีกก็สิเก็บไว้คือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้ได้มา 4 เหรียญ หายากคือกันเด้เดี๋ยวนี้ บ่นั่นคือเก่าพี่น้อง หายาก หายากอยู่ สั่วสิพ้อแต่ละเหรียญ เริ่มหายากแล้วล่ะ เบิ่งแหน่หามาตั้งโดนตั้งดี หัวแต่ได้ส่ำนี้หนึ่ง หัวแต่ได้ 4 เหรียญหนึ่ง 4 เหรียญ 5 เหรียญนี่ล่ะพี่น้อง สั่วสิเจอ หลาย พ.ศ. อยู่เด้ สั่วสิเจอพี่น้อง มี พ.ศ. อิหยังที่เขาเจ้าตามหาอยู่ตอนนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะพี่น้อง หายาก นี่ บางคนก็รับซื้อเนาะ แต่ว่าป้าเดือนบ่รับซื้อเด้อพี่น้อง เพราะว่าป้าเดือนหาเอาจากเงินทอนมาสะสมไว้ซื่อ อันที่เขาเจ้าถามว่าซื้อบ่นั่น ป้าเดือนบ่ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเดือนบ่มีเงินซื้อปานนั้นดอก เพราะว่าป้าเดือนซื้อแต่จากกรมธนารักษ์นั่นล่ะ ป้าเดือนซื้ออยู่ อันจั่งซี้ป้าเดือนพอหาได้อยู่เงินทอน กับเขาให้ไปแลกยามเวลา อั่น เขาเจ้าเปิดตู้น้ำ ร้านค้าเขาเจ้าก็ไปเอิ้นให้ป้าเดือนไปเลือกเบิ่ง ป้าเดือนก็เลือกเบิ่งเอาตั้งแต่ พ.ศ. ที่เจ้าของ อั่น ต้องการน่ะพี่น้อง บาง พ.ศ. ป้าเดือนก็บ่เอา ป้าเดือนก็เอาแต่ พ.ศ. อั่น ที่หายากๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมี หายาก ได้อันใดป้าเดือนก็เก็บได้อันนั้นน่ะ ได้อันใดมาก็เก็บไว้ เก็บไว้พี่น้อง ไปขัดเอา เพิ่นบอกให้ไปขัดเอาก็ไปขัดเอา ส่วนมากสิมีตั้งแต่รัชกาลที่ 10 แล้ว รัชกาลที่ 9 ก็เริ่มหายากแล้วพี่น้อง ป้าเดือนก็ขัดเอาแต่รัชกาลที่ 9 นี่ละไว้ อันที่ 10 ก็เอาเป็นบางอย่าง บางเหรียญพี่น้อง บางเหรียญก็บ่เอาดอก เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งจั่งซี้ล่ะ ป้าเดือนก็บ่ฮู้ว่าผลิตจักเท่าใดก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง ต้องไปเบิ่งในอันเขาเจ้าอันบอกมาพู้นเนาะ ป้าเดือนก็บ่ฮู้ดอกอันที่ว่าผลิตเท่าไหร่ ผลิตมาจักเหรียญก็บ่ค่อยฮู้ดอก ฮู้แต่เก็บสะสมอย่างเดียว ก็เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่ล่ะ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คันพูดจาบ่เสนาะไพเราะเสนาะหูก็ขอโทษขออภัย กราบงามๆ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ พอได้เฮ็ดคลิปไปทางหน้า ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่าต่อไปข้างหน้าว่าป้าเดือนสิเอาอันเหรียญใด พ.ศ. หยังมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเด้อพี่น้อง ก็สิพยายามหามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ อันใดบ่ดีบ่งามก็ได้ ป้าเดือนก็สิขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ว่าป้าเดือนสิเอาเหรียญหยังมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ฝากบ้านดวงเดือน 49 นำแหน่เด้อ กับป้าดวง 2 ป้าเดือนยังบ่ทันได้ผ่านอยู่สองบ้านนั่น ก็ขอบคุณหลายๆ Thank you you so much for watching. Thank you. ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ป้าเดือนรีวิวยามมื้อคืน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ให้มีความสุขความเจริญ ย่อๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปข้างหน้าเด้อพี่น้อง หวัดดีค่ะ